สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เจ็ดแล้วนะคะนักเรียน เราจะมาเรียนเรื่องการลบจำนวนหลายหลักของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะนักเรียน การใช้แบบรูปในการลบ เป็นยังไงมาดูนะคะ ว่าคุณครูจะใช้เทคนิคการลบที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ นักเรียนนักเรียนจำได้ขึ้นใจแน่นอนแล้วก็ทำได้ง่ายด้วย มาดูนะคะเจ็ดหมื่นลบห้าหมื่นเท่ากับเท่าไหร่ ให้นักเรียนจำไว้ว่าเราจะใช้หลักและค่าประจำหลักมาช่วยในการคิด นักเรียนมาดูเลขโดดนะคะ เลขโดดคือเลขอะไร นักเรียนมาดูเลขโดดนะคะ เลขโดดคือเลขเจ็ดกับเลขห้าอ่าเลขเจ็ดกับเลขห้านะคะเจ็ดลบห้าเท่ากับสอง อ่าถ้าเป็นเจ็ดสิบล่ะคะเจ็ดสิบลบห้าสิบก็เท่ากับยี่สิบ เจ็ดร้อยลบห้าร้อยก็เท่ากับสองร้อย เจ็ดพันลบห้าพันก็เท่ากับสองพัน เจ็ดหมื่นลบห้าหมื่นก็เท่ากับสองหมื่นนักเรียนสังเกตไหมคะ เลขศูนย์สังเกตนะคะ เลขศูนย์เห็นไหม ใส่เลขศูนย์เข้าไป มันก็มีค่าเท่ากับ ค่าประจำหลัก ให้นักเรียนสังเกตนำเลขเจ็ดลบเลขห้าเท่ากับเลขสอง เติมศูนย์เท่าจำนวนของแต่ละจำนวนที่ลบกัน อยู่ในหลักไหนก็ใส่หลักศูนย์นั้นเข้าไปนะคะ หลักสิบก็ศูนย์หนึ่งตัว หลักร้อยก็ศูนย์สองตัว หลักพันก็ศูนย์สามตัว หลักหมื่นก็ศูนย์สี่ตัวนะคะ นักเรียน นักเรียนมาดู การลบที่หาผลลบได้ง่าย นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ เห็นไหม เลขโดด เจ็ดหมื่นลบห้าหมื่นเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดลบห้าเท่ากับสอง ดังนั้นศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์กี่ตัวนะคะ สี่ตัวก็จะได้เท่ากับสองหมื่นนะคะ ดังนั้นศูนย์กี่จำนวนนะคะ สี่จำนวน เท่ากับสองหมื่น เจ็ดหมื่นลบห้าหมื่นเท่ากับสองหมื่นนักเรียนมาดู เก้าแสนลบหกแสนเท่ากับเท่าไหร่ เลขโดดคือเลขเก้า เลขโดดคือเลขหก เก้าลบหกเท่ากับสาม ศูนย์กี่ตัวนะคะ กี่จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ ห้าจำนวนก็ใส่ศูนย์เข้าไปห้าจำนวน ก็จะเท่ากับสามแสน ดังนั้นเก้าแสนลบหกแสนเท่ากับสามแสนนะคะนักเรียน มาดูการลบจำนวนหลายหลักที่ไม่มีการกระจายคำว่าไม่มีการกระจายนักเรียนรู้ไหมคะ คือลบได้เลยตัวตั้งตัวตั้งตั้ง ตัวลบนำมาลบแล้วลบได้เลยนะคะ อ่ะคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยว ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน คน ปีนี้มีนักท่องเที่ยว สามหมื่น ลดลงนะคะ ปีนี้มีนักท่องเที่ยวลดลง สามหมื่นหนึ่งพัน คน ปีนี้มีนักท่องเที่ยวกี่คน นะคะนักเรียน ดังนั้นตัวตั้งคือ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ลบด้วยตัวลบ สามหมื่นหนึ่งพัน นะคะ นักเรียน นักเรียนมาดูนะคะ ต่อไปก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ดังนี้ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ลบด้วย สามหมื่นหนึ่งพัน เท่ากับสอเสือ สอเสือนี่คือสัญลักษณ์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวแปรนะคะ สัญลักษณ์ก็จะมีสัญลักษณ์สอเสือ หรือรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เป็นสัญลักษณ์เหมือนกัน หรือเท่ากับสามเหลี่ยมก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนกัน หรือกอไก่ก็เป็นสัญลักษณ์นะคะ นักเรียน ดังนั้นสอเสือคือสัญลักษณ์ที่เราต้องหาคำตอบนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ การลบ นักเรียนตั้งตัวตั้งก่อน เขียนตัวตั้ง เขียนตัวตั้งก่อน เขียนตัวตั้งก่อนเขียนตัวตั้งนี้นะคะ ตัวตั้งเขียนก่อน เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายลบ แล้วก็เขียนตัวลบ การที่เขียนตัวลบนักเรียนจะต้องเอาหลักหน่วยตรงกัน หลักสิบตรงกัน หลักร้อยตรงกัน หลักพันตรงกัน หลักหมื่นตรงกัน หลักแสน ถ้าไม่มีก็ ชักลงมาได้เลยนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ลบด้วย สามหมื่นหนึ่งพัน เท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์ ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ ลบศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่ง ลบหนึ่งได้ศูนย์ เห็นไหมคะ ต่อไปหลักหมื่นหก ลบสามได้สาม ห้า ไม่มีตัวลบชักลงมา ก็จะได้เท่ากับ ห้าแสนสามหมื่นนะคะ นักเรียนมาดู การลบจำนวน หลายหลักที่มีการกระจาย คำว่ามีการกระจายคือเป็นการยืมจำนวนหลักถัดไปนะคะ การกระจายคือการยืมจำนวนหลักถัดไป มาดูนะคะ ปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยว หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คน ปีนี้มีนักท่องเที่ยวลดลง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน คน ปีนี้มีนักท่องเที่ยวกี่คนนะคะนักเรียน นักเรียนอย่าลืมนะคะ เขียนโจทย์คือตัวตั้ง เขียนตัวตั้งก่อน แล้วลบด้วยตัวลบ หลักหน่วยต้องตรงกันนะคะ หลักหน่วยต้องตรงกัน หลักสิบต้องตรงกันนะคะนักเรียน อ่า นักเรียนมาดู จะได้ประโยคสัญลักษณ์ดังนี้ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ลบด้วย สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่ากับสอเสือ สอเสืออย่าลืมนะคะ คือตัวแปร คือจำนวนที่เราจะต้องแทนสัญลักษณ์นี้คือสอเสือเท่ากับเท่าไหร่นะคะ คุณครูยกตัวอย่างเป็นสอเสือนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ นักเรียนมาดูนะคะ มาดูวิธีคิด คิดแบบนี้นะคะนักเรียนทำตัวตั้งก่อน เขียนตัวตั้ง เขียนตัวตั้ง เขียนตัวลบ แล้วก็ หลักต้องตรงกันด้วยนะคะ เขียนหลักให้ตรงกัน แล้วคุณครูก็จะบอกว่าการลบก็เป็นเรื่องที่ง่ายเหมือนกับการบวกนะคะ เหมือนกับบวกเพิ่มขึ้นแล้วทด นะคะ แต่การลบเป็นการยืม ยืมหลักถัดไป หลักหน่วยนะคะ มาดู ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ หลักสิบ ศูนย์ลบศูนย์ ได้ศูนย์ หลักร้อย ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ หลักพันมีอยู่หนึ่ง ลบแปดได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้ กระจายหลักต้องยืม กระจายหลักต้องยืม ยืมอะไรคะ ยืมสอง สองโดนยืมไปหนึ่งเหลือหนึ่งอ่ะหนึ่ง หนึ่งหมื่นก็จะมาเป็นสิบเอ็ดพัน โดนยืมไปหนึ่งชักหนึ่งข้างหน้านะคะ แล้วก็เอาหนึ่งขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นสิบเอ็ด ดังนั้นสิบเอ็ดเอาออกแปดได้ไหมคะ ได้ มีอยู่สิบเอ็ดเอาออกแปดก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสามต่อไปหลักถัดไปนะคะสองโดนยืมไปหนึ่งแล้วเหลือหนึ่ง หนึ่ง เอาออกเก้าได้ไหมคะ ไม่ได้ยืมมา มายืมอะไร มายืม หลักถัดไปก็คือยืมห้า จากห้าโดนยืมไปเหลือสี่ จากห้าโดนยืมไปเหลือสี่ก็จะตอนนี้เดิมเดิมมีหนึ่งใช่ไหมคะ ถูกยืมมาเพิ่มก็จะเป็นสิบเอ็ดนะคะ ก็มาเป็นสิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดเอาออกเก้าเหลือเท่าไหร่คะ สิบเอ็ดเอาออกเก้าเหลือสอง ต่อไปห้าโดนยืมไปหนึ่งก็เหลือสี่ สี่เอาออกสามได้ไหมคะ ได้ค่ะ สี่เอาออกสามได้ก็จะเหลือสี่ ลบสาม เหลือหนึ่ง ต่อไปหนึ่ง หนึ่งมีตัวลบไหมคะ ไม่มีชักลงมา ดังนั้นก็จะได้ปีนี้มีนักท่องเที่ยวหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันคนนะคะนักเรียน เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะการลบ กล่าวคือการลบนะคะ การลบทำได้โดยการนำจำนวนหลักเดียวกันมาลบกัน แต่ถ้าตัวตั้ง ตัวตั้งในหลักใด น้อยกว่า ตัวลบ ให้กระจายตัวตั้ง ให้กระจายตัวตั้งจากหลักที่อยู่ถัดไปนะคะ จากท้ายมือ ซ้ายมือมารวมกัน กับตัวตั้งอันเดิม แล้วจึงลบกัน นะคะนักเรียน ต่อไปมาดู การลบจำนวนหลักที่มีการกระจาย การกระจายนะคะ ที่มีการกระจายที่คุณครูพูดเหมือนสักครู่นี้นะคะ นักเรียน การกระจาย ยืมหลักถัดไปนะคะ มาดู คำตอบที่เราได้เมื่อสักครู่นี้ นักเรียนทำได้ไหมคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะสั่งให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบสามนะคะ หน้าที่ยี่สิบสามเป็นการลบนะคะนักเรียนให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดนะคะ สัปดาห์นี้ คุณครูก็ขอให้นักเรียนดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ